สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ดิฉันนางสาวมารีนาละอาลี รหัสนักศึกษา หกสี่สองศูนย์สองหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดเจ็ด เลขที่ สองร้อยสี่สิบห้า คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สาขาวิชาภาษาอังกฤษค่ะ
ค่ะดิฉันนะคะนางสาว Apissara Bensoh ค่ะรหัสนักศึกษานะคะ หกสี่สองศูนย์สองหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดสี่ ค่ะ เลขที่นะคะ สองร้อยห้าสิบสอง อยู่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สาขาวิชาภาษาอังกฤษค่ะ
ค่ะวันนี้พวกเราสองคนนะคะก็จะมานำเสนอภูมิปัญญาด้านอาหาร โดยอาหารที่พวกเราจะนำเสนอในวันนี้คือเมนูอะไรคะ
ก็คือเมนูไข่ครอบนะคะ ของดีของจังหวัดสงขลาค่ะ
การดำรงชีวิตของชาวบ้านลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา ได้มีความผูกพันกับอาชีพประมงมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดยเฉพาะการจับปลาด้วยอวนนั้นเป็นวิถีชีวิตหนึ่งของชาวประมงลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา โดยอวนที่ชาวประมงใช้นั้นทำมาจากด้ายดิบ แต่เมื่อนำไปใช้หลาย ๆ ครั้ง ด้ายจึงพองตัว จมน้ำ และขาดได้ง่ายขึ้น ชาวบ้านจึงคิดค้นวิธีการทำให้ด้ายมีความคงทน แข็งแรง โดยการนำไข่ขาวของไข่เป็ดมาย้อมอวน ทำให้อวนนั้นมีความแข็งแรง ช่วยยืดอายุการใช้งานได้นานขึ้น การนำเฉพาะไข่ขาวมาย้อมอวน จึงทำให้เหลือไข่แดงเป็นจำนวนมาก ชาวบ้านจึงได้นำภูมิปัญญาของการถนอมอาหารมายืดอายุของไข่แดงจนกลายเป็นไข่ครอบ
ค่ะตอนนี้นะคะพวกเราก็ได้มาอยู่กับครูภูมิปัญญาของเรานะคะ ก็ขอให้แนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์กาชื่อกาชานะคะ จะมาสอนวิธีการทำไข่ครอบค่ะ
ค่ะก็ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะก็ได้ทำขายมาเป็นเวลาเท่าไหร่แล้วคะ
ประมาณสองสามปีได้แล้วค่ะ
ค่ะก็เรามาดูวิธีการทำกันได้เลยนะคะ
ค่ะตอนแรกก็ตอกไข่แยกไว้ก่อน
ทำเลยค่ะ นี่ให้ก่อนเลย
คือการตอกไข่ก็คือเราตอกเอาเอาหัวมันออกก่อนเพราะเดี๋ยวเปลือกไข่เราจะเอามาใส่ไข่แดงอีกทีหนึ่ง ค่ะเนี่ยอยู่ลักษณะนี้เดี๋ยวเราก็ค่อยมาตัดแต่งอีกทีหนึ่งเพื่อที่ที่จะใส่ไข่แดง
ก็หลังจากที่ขั้นตอนแรกเราได้ตอกไข่เสร็จแล้วใช่ไหมคะ จากนั้นเราก็นำไข่แดง ลงไปแช่ในน้ำเกลือ ค่ะ
หลังจากที่เราได้แยกไข่แดงออกจาก ไข่ขาวแล้วนะคะ ก็เรานำมาแช่น้ำเกลือประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ค่ะ
ก็ระหว่างที่รอไข่นะคะ ก็คือเราก็จะมาทำการตัดเปลือกไข่กันนะคะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็นำไข่แดงมาใส่ลงในภาชนะที่เราได้เตรียมไว้เลยนะคะ
ก็คือ ตั้งไข่แบบนี้นะคะ ขั้นตอนการใส่ ก็ ใส่ให้น้องลงไป แล้วเลือกอีก แล้วก็ ใส่ลูกที่สองเข้าไป แบ่งให้มันเท่าๆกัน เสร็จแล้วพวกมึง
นี่นะคะหลังจากที่เราได้ แช่ไข่แดงเป็นเวลาสองชั่วโมงแล้วนำมาใส่ลงในเปลือกไข่ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะโดยขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำไปนึ่ง เราต้องตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็นำลงไปใส่ใน นึ่งได้เลยค่ะหลังจากนั้นก็นำไปนึ่งนะคะเป็นเวลาสี่นาที
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ขอบคุณกะชานะคะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับในการทำไข่ครอบในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
โดยปกติแล้วนะคะ ไข่ครอบเขาจะรับประทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ
แต่วันนี้นะคะเราก็จะนำไข่ครอบนะคะ มาประยุกต์กินกับยำขนมจีนนะคะ ซึ่งยำขนมจีนนะคะ เราก็จะทานกับคู่กับไข่ต้มอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่วันนี้เราก็จะมากินกับไข่ครอบกันนะคะ